โอเคอย่าลืมนะคลิปนี้มีแจกของเป็นมาม่าเกาหลีห้ารางวัลคือมาม่าเกาหลีเผ็ดคูณสองอย่างละหนึ่งรางวัลและรางวัลใหญ่เป็น นี่เป็นมาม่าแบบธรรมดานะแต่ว่าเป็นคนเดียว รับเลยห้าซองก็สำหรับ รางวัลนี้ ต้องเป็นคนที่ เม้นใต้คลิปนี้เป็นคนสุดท้าย ในเวลาหกโมงเย็นของวันพรุ่งนี้ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วถ้าปล่อยไปใครเป็นคนเม้นคนสุดท้าย ตอนหกโมงเย็น ได้ไปส่วนคนที่ อยากจะได้รางวัล มาม่าเกาหลีคูณสองก็คือกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมแชร์ ว่าเป็นสาธารณะนะจ๊ะจะได้เห็นว่าได้แชร์หรือเปล่าโอเคสวัสดีครับตั้งนะครับผมก็วันนี้อยู่กับรายการตั้งเข้าครัว อี พี ที่สองแล้ว ก็หลังจากห่างหายกันไม่นานก็วันนี้กลับมาอีกครั้งครับผมก็หลังจากคลิปอ่าทำ อี พี ที่แล้วก็ ครบหนึ่งล้านวิวแล้วขอบคุณมากครับผมก็ ขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามมาก็วันนี้กลับมาอีกครั้งกับเมนู เป็นมาม่าเกาหลีแต่มันเป็นมาม่าเกาหลีแบบ เผ็ดคูณสอง ก็ส่วนตัวผมแล้วยังไม่ได้ลองเลยนะก็วันนี้จะอยากจะมาลอง แล้วก็จะมาทำเมนูที่ชื่อว่ามาม่ากะเพราไก่เกาหลีว้า น่าจะ น่าจะเผ็ดน่าดูตอนต้นไม่มีอะไรมากมาแนะนำ วัตถุดิบก็มีนี่อกไก่นะครับอันนี้นำเป็นอกไก่ดีกว่าอกไก่ดีต่อสุขภาพพริก กระเทียมอ่าแล้วก็ สุดท้ายใบกะเพราเอาไก่ไปหั่นก่อนแล้วกันก็ก็วันนี้ตากล้องเราเป็น ทันทันสุดหล่อ
สวัสดีครับ
เย้ ทันทันทันชอบทำกับข้าวไหม
ก็ทำเองบ้างนะแต่ส่วนใหญ่ที่บ้านจะเป็นคนทำให้
เหรอ อ๋อ ชอบชอบพวกอกไก่อะไรเงี้ย
ใช่กินกินบ่อยอกไก่นะ
อ่านี่ครับอกไก่ แน่นๆเลย ก็ จะมาหั่นกัน ชึบอย่างแรกครับผม นะเอาไก่มาหั่นนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ หั่นเป็นชิ้นบางๆนะครับตามความต้องการ อ่ะผมจะ ของผมเลยแล้วกัน ผมชอบอย่างนี้ มันจะหนาๆหน่อยนะผมชอบอย่างนี้ จริงๆผมคิดว่าไอเมนูกะเพราไก่อ่ะกับไอเมนูไก่เผ็ดเกาหลีมันมันน่าจะเข้ากันดีนะผมเพราะส่วนตัวผมคิดว่าไอกะเพราก็เป็นบ้านเราใช่ไหม ความไทยๆอย่างเงี้ยนะ มาเจอ บ้านเกาหลีแต่ไอของบอกว่าไอรสเนี่ยผมเห็นคนรีวิวกันนะ โอ้แบบแม่งเผ็ดมากเราก็ลองของอะจัดมาก็หั่นไก่ไปครับ
เฮ้ย จริงเปล่า
เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่มีอะไรมากเห็นหมีน้ำตาแตกมาแล้ว
เหมือนหั่นปลาแซลมอนเลยนะครับ
ใช่ครับเราต้องค่อยๆละเมียดละไมนะ
เสร็จยังอ่ะ ใจเสร็จยังอ่ะ
หิวใช่ไหม
โอ้ย ยังไม่ได้แต่งหน้า
คือว่ากำลังใจเต็มห้องเลย
กำลังใจนะฮะ
เปล่าหิว
อันนี้
เร็วดิตั้งเร็ว
ไก่ตัวผู้กับตัวเมียครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้เป็นไก่ตัวเมียนะฮะ
ตั้งเร็วดิ
มีเทคมี
มามาจากไหนครับ
มีเทคนิคในการหั่นไหมครับพี่ตั้ง
หั่นไปเรื่อยๆครับกินไม่ได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไปนะครับผม
ไม่ไม่แบบว่าแบบอันนี้จริงจังไงว่าแบบต้องหั่นมุมไหนหั่นด้านไหนหั่นยังไง
ฮะ จริงๆหั่น
หั่นบนเขียงนั่นเองนะครับ
หั่นหั่น
ทุย
หั่นหั่นสไลด์อย่างนี้หั่นสไลด์
หั่นหั่นตบแม่งดิ
ไม่ใช่จริงๆก็หั่นเฉียงหั่นบางอะไรอย่างนี้แล้วแต่อันนี้คือแบบจะกินหนาอะไรอย่าง
ตั้งเร็ว
อ๋อหั่นหั่นเขียงใช่ไหมฮะ
นี้ หั่นเฉียง
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแทงดิ
ผัดกันเล่นผัดกันเล่นไปเรื่อย
เดี๋ยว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 
รถรถทำอะไรตั้งอ่ะรถ
ลุดลุด
อ๋อเปล่าอ่ะ
ทำไมตั้งทำหน้าเคิร์มด้วยอ่ะ
โอ้ยมันก็ฟินดีแหละแหมมีผู้ชายอยู่ข้างหลังเฮ้ยไม่ใช่โอเคเดี๋ยวหั่นจะเสร็จละ หั่นตาม
ช่วยประคองครับช่วยประคอง
หั่นหั่นไก่ได้
ช่วยประคอง
ช่วยประคอง
โอ้โหหั่นหั่นไก่
เวลาตั้งล้มแบบมีดมันอันตรายอ๋อช่วย
อ๋อเดี๋ยว
เออ
กูอันตรายเพราะมึง
ประคอง
ขอ
นี่ครับ
นี่คือพี่ตั้งทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
โรยเกลือ
เอ่อท่านี้ทำให้มันมีรสชาติดีขึ้นเหรอครับพี่ตั้ง
ก็ทำให้ดูเท่เฉย
ผมว่ารสชาติดีขึ้นด้วยนะครับเพราะเมื่อกี้เห็นเห็นศอกเนี่ยตอนตอนพี่ตั้งทำเนี่ยศอกมันจิ้มลงไปอย่างนี้เลย
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
โอเค
รสชาติมันกลมกล่อม
ให้แบบทุกคนได้ลิ้มรสขี้ศอกของผม
อันนี้ พี่ตั้งล้างมือยังครับ
ไม่ได้ล้างเมื่อกี้ล้างตัวมาด้วยแน่โอเคเดี๋ยวจะหมักไก่ไว้ก็
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมากิน
ใช่ครับผมพรุ่งนี้ค่อยมากินเอาที่สบายใจเลยนะ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม
เดี๋ยว กะเพรายังไม่ได้ทำหมักไก่
อ๋อเหรออันนี้ว่าไปทำพรุ่งนี้
อันนี้ใส่อะไรครับเนี่ย
ซอสหอยนางรมโอเคนี่เดี๋ยวหมักไก่พอดี อะไรฮะ
ตั้ง
ฮะ
จ่ายค่าอุปกรณ์ด้วยนะ ซอสอย่างเงี้ย แก๊สด้วย
มาไหมไอ อ่า
ทำต่อไปครับผม
ทำต่อไปครับผม จะมาขัดทำไมวะลูกหมีเอ้ยโอเคนี้หมักไก่ไว้เดี๋ยว เราจะเอาไก่ แช่ตู้เย็นนะครับไป จะเป็นเอาพริกกับกระเทียมมาโขลก
ใช้อะไรโขกครับ
หัวโขก
อันนี้คือเล่นเองแล้วขำเองนี่คืออะไรครับ
หัวโขกนะหัวโขก
ไหนพี่พี่ตั้งเอาหัวโขกกระเทียมให้ดูหน่อยครับ
นี่หัวโขกกระเทียมนะ อ่าวางไว้นะไป
โอ้ย โอ้ย อุ้ย
โอ้เจ็บ
ให้ดูกระเทียม
มึงเดี๋ยวดูกระเทียมดูหัวก่อน
เอาละ
อย่าไปทำตามนะผิดวิธี
ขอขอเดี๋ยวตั้งขออันที่แบบให้มันโดนแบบแล้วมันเละหน่อยดิ
ไม่เอาแล้วเจ็บแล้ว โอเคก็โขกกระเทียม
ไม่มีของให้เล่นมุกเลย
แสบร้อนแน่นอน
เฮ้ยลงถ้วยดิ
นะฮะ ตามนั้นครับตามมีตามเกิด โอเคหลังจากนั้น ต้มมาม่า
อืม
ต่อไปเอามาม่าไปต้มนี่เลยเอาไปต้มเลย
น่าสงสารมาม่านะครับ
ทำไมครับ
โดนต้ม
ไข่ต้มครับไข่ต้ม
น้ำต้ม
น้ำต้ม
หม้อต้ม
ถ้าแบบต้มนานๆนี่แบบต้มตุ๋นเลยนะ
แห่
เอาที่สบายใจใส่สองห่อครับ
จริงๆแล้วเมื่อกี้อะเมื่อกี้ครับ
นะฮะ
เดินเดินเข้าครัวมาเนี่ย
ทำไมครับ
โคตรเขินเลย
ทำไมอ่ะ
เจอหอม
โอเคเดี๋ยวผมจะใส่
มาม่าไปถึงไหนแล้วครับ
ผมจะใส่มาม่าอีกห่อนะครับผมฮะ เอาอีกเอาอีกเอาอีก
พี่ว่าคนทางบ้านเขาน่าจะขำกันแหละ
โอเคหอม เดี๋ยวใส่สาวเงียบๆมันกิ๊บกิ๊บกิ๊บ
จิ๊บจิ๊บจิ๊บเสียงกาวเสียงกาวเสียงกาว
เอ้าตั้งเวลาใส่มาม่าทางที่ใส่ใส่ให้ถูกวิธีคือต้องใส่ทั้งถุงนะครับ
ไหนอะเดี๋ยวกันนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันไหม้โอ้โห ละลายโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนมาม่าเสร็จนะจ๊ะ โอเคนะก็มันเดือดแล้วเดือดแล้วก่อนก่อนที่ทำให้เดือดต้องด่ามันไอ้ตั้งไอ้ ไอ้ตั้งไอ้ดำ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เลวไอ้นี่ใส่ไม่ดี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค โอ้นะฮะหลังจากนั้นก็ ปากกันกับ
เอาช้อนก็ต้องไปเหรอ
ต้องเอาช้อนซองคนนะ
อืมหอมมากเลยครับ
อ๋อแล้วถ้าคนเนี้ยครับ ถ้าถ้าคนเนี้ย
คนจะจะดำครับ
ไอ้คนละคน
คนละคน เดี๋ยว เฮ้ยเปิดพัดลม เอาไก่มาเอาไก่มาหยิบไก่ใส่ตู้เย็น
เอาไก่มาครับนัท ไม่ใช่
มา
อ๋อ
เอา
กลับออกแล้ว
กระเทียม
เอาไก่ใส่ อ่าหมดเลย
ไก่จะกันตายคาบ้าน
สำลักคนตาย
มันติด เอ้ย โอ้ย กินกะเพราเข้มมากไอ้กินกะเพรากิน
กระเทียม
กระเทียมเข้มข้นมาก
หอมหอมนะแต่ว่าฉุน
แห้งเม็ดใส่น้ำหน่อย
อ๋อเอามากินนะครับ
มันเติมน้ำ ให้มัน จะแห้งไปเดี๋ยวแห้งไป จากนั้น
ไงครับ ตั้งจะเผาบ้านเหรอครับ
เติมน้ำตาลนิดหน่อย น้ำตาลนะฮะโรยไป
วันยัง
หมดแล้วหมดแล้ว แล้วก็ ซอสหอยนางรมนิดนึง อ่าเพื่อความเข้มข้นนะจ๊ะ ขาดไม่ได้เลย เกลือ
ขอท่าด้วยครับ
พอแล้ว โอเคบน
โอ้
ก่อนที่ขาดไม่ได้ตอนนี้เลย ใบกะเพราจ้ะ ใส่ไปเลยใบกะเพรา
โอ้ โห
อ่า เฮ้ยกะเพราดีเลย
คลิปนี้ไม่ได้มีการใช้ Special Effect ใดๆทั้งนั้นนะครับ อ๋อ โอ้ no โอ้ โอ้ ไม่ธรรมดาครับผม
ฟอร์มเซียนเหมือนเรียนมา หลังจากนั้นครับ ใส่ เส้นมาม่าเกาหลี นี่เอาไปเลย วู้ นี่ครับ ขาดไม่ได้เลยถ้าไม่ได้ใส่ซอส
อืม
โน้ตเผ็ดคูณสองอะ
ความเผ็ดของมันอยู่ที่ตรงนี้แหละ
โอ้ย
โอ้ย ดูสีดิ
ตาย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  ตายตายตายกูตายแน่นอนนะได้กินไหมเนี่ย เอ๊ะใส่ อ่า จะรอดไหมเนี่ย
โอ้ แค่กลิ่นมันก็แบบว่าก็ก็เผ็ดแล้วอ่ะ
แรงนะ แรงนะเดี๋ยวใส่งาใส่ครบ
โอ้ ใส่งาอันนี้นี่มีโรยงาด้วยครับ
สวยงาม โอ เค คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โหน่ากินอ่ะ โอ้
คือทุกคนอาจจะไม่ได้กลิ่นนะครับแต่ว่าตอนนี้ในห้องครัวมันหอมมาก
หอมหอม
อืมหอมมากแบบไฟกะเพราหอมมาก สำหรับน้องๆนะครับที่จะไปทำเองควรมีผู้ปกครองคอยแบบว่าคอยดูด้วยนะอย่าไปอย่าไปเปิดเตาแก๊สทำเองนะครับมันอันตรายเดี๋ยวไปบ้านเบิ้ลไฟไหม้ไม่เอานะ
เปิดนะเกาเกาเกาแต๊ดเกาแต๊ดอ๋อ
เตาแก๊สเออ
โอเคงั้นก็อุ้ยน่ากินแล้ว กินเลยกินยังวะ
ไก่สุกยังวะ
ถูกแล้วถูกแล้วโอ้สุก
โอ้ดูควันดูควัน
สีมันน่ากินไหมล่ะ
อื ม
อ่าพร้อมเสิร์ฟปิดเอาหาจานแป๊บ อ่า ไปแอบชิมเหรอแอบชิม
โอ้ย
ได้อยู่
คลุกให้หน่อยคลุกแบบคลุกสวยๆอ่ะ
อ๋อได้ได้ได้แป๊บนึง
หล่นทำไมตั้งกินเนี่ย
เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยอร่อย
เอาไก่เข้ามาตรงกลางหน่อย อ๋อ โอเค โอ้
มันเยอะนะ ค่อยๆแบบเกลี่ยทีเดียวให้หมด อ๋อ อาจจะไม่หมดก็ได้อาจจะเป็นสองถ้วยนะ
เฮ้ยน่าจะพออยู่นะ
เฮ้ยไก่ร้อน
ไก่ลนไก่ลนตั้งกินเรากินเรา
กินกิน
กิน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 
อ่ะ
โอ้ยร้อน
โอ้
โอ้โอ้อร่อย
โอ้ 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 ยังอีกยังไม่ยังไม่ช่วยกูอีก โอ้ย
นี่เป็นนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ตั้งทำทำกับข้าวให้ผมกับรุดกินเดี๋ยวมาดูกันว่าจะอร่อยหรือเปล่า
อ่ะ
นี่หน้าตา
เอาก่อนโรยด้วยกะเพรา
สุดยอด
โรยด้วยกะเพรา อ่ะเอ้ยอะไร
โอ
รสชาติมันกำลังดีไงเดี๋ยวเผื่อได้เห็นหน้า
้
ไม่ ไก่อ่ะ
อ๋อไก่มันจืดเหรอ
ชิ้นใหญ่
โอเคเป็นไงครับนี่หน้าตาของ มาม่ากะเพราไก่เกาหลี ก็เดี๋ยวไปให้ชาวแก๊งกินว่ามันจะอร่อยไหม
อ่า
ลองชิมก่อน ดีจ้า
ฮะ
ดีจ้า
ไม่เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วจ้า
กินได้ไหมเนี่ย
ไปกินได้เอาใครกินก่อนใครกินก่อน
นัด
อ่านัดกินก่อน
ให้หมีหมีก่อนดิหมีกินเผ็ดเก่งหมีกิน
นัดก่อนไม่
ไม่อยากกิน
เผ็ดเก่ง
เลเวลหมีเลเวล
เผ็ดเก่ง
เราให้ผู้หญิง
หมี
เฮ้ย
กินก่อน
มานัดมานัด
เอารุดนี่แหละรุดเห็นเงียบๆ
ทำไมได้กินแล้วมัน
เฮ้ยรถรถรถ
นี่หิว
ตั้งใส่อะไรปะเนี่ย
เฮ้ยธรรมดาอ่ะ
แกล้งไว้แหละทำคลิปแกล้ง
อันนี้คลิปแกล้งคนเปล่า
ทานกินยัง
กินได้กินได้เอาเอาซ่อมมาซ่อมกินไก่กินมาม่าด้วย
กินแล้วขำแน่นอน
เฮ้ย
กัญชา
ไม่ได้ไม่ได้ตืดตืด
ตืดตืดตืด
เซนเซอร์
ไม่เอาซ่อมให้เขาอะ
ซ่อมนี่เหรอ
เฮ้ยนี่นี่อันเนี้ยครับเขาเรียกว่าไก่บอนชอน ส่วนอันเนี้ย
ไม่ใช่ อันนั้นมันบอนช้อน
อันเนี้ยไก่บนซ่อม
ฮะ
รุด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 รีบกินดีกว่ารุดรีบกิน รีบกินดีกว่า
นัดเสียเวลากินอ่ะ
เออ
ขอโทษนะฮะ
โอ้ยโหเผ็ดมาก
กินไก่ก่อนได้ปะ
มันน่าจะเจออ่า เดี๋ยวคนคนนี้รีวิวเส้นเส้นน่าจะอร่อยอยู่แล้ว อันนี้ถือว่ามัน work ไหม
ไก่ไม่สุกเลย
combo ด้วยกัน
เอ๊ะ
มันต้องแบบนี้
ไก่สุกยังไงมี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 
ลอง
นั่งนั่งนั่ง
อ่ะมีอ่ะ
คือนะครับนี่คือเชฟหมีแห่งหมีเข้าครัวนะครับผม
อุ้ย โหโอเคเลยอะรสชาติแม่งเหมือนเนี่ยเหมือนมาม่า
ก็มาม่าไงนัด
เอาไก่ด้วยไก่ด้วย
อ้าวเหรอ
ไก่ด้วย อ่านี่ครับ
โอ้โห
ไก่ เป็นอก
นี่คือวิธีการหั่นไก่ของตั้งนะคะ
อกอกไก่แบบใหญ่ๆเลยแบบชิ้นใหญ่ๆเลยเอาเล็กๆก็ได้เล็กๆก็ได้นี่เล็กๆนะ
ใหญ่ไปปะ
วันเดอร์บีหมีนะฮะ นี่ครับผม หมีบอกมีคนที่กินเผ็ดได้ส่วนในทีมนะครับผม
เฮ้อ
มากะเพราได้ปะถึงไหม
มันไม่ได้
เอ้ยได้อยู่นะ
เออแต่มัน
พอได้อะ เอาแต่มาแต่มาแต่มาละ
มันไม่ค่อยรู้สึกถึง
รสกะเพรา
กะเพรา
อ๋อ
แล้วก็ มาม่าเผ็ดเกาหลีเอ้ยก็อร่อยดีขอกินครับ
เฮ้ยเฮ้ยขอยคำเว้ยขอยคำเว้ยขอยคำเว้ย
แต่ว่าไก่ควรจะหั่นชิ้นเล็กกว่านี้นะ
จ้าอันนี้ชอบชอบไก่ใหญ่ เป็นคน
มันอาจจะทำให้ข้างในไม่สุกก็ได้
อ๋อจ้า อืม กลับเขาฮะ คิดว่ามาม่าเกาหลีกับกะเพรามันจะ work กันไหมไปไปไปด้วยกันได้ดีนะ
ก็พอได้นะ แต่มันก็จะแสบๆหน่อยอะ
แซ่บๆหน่อยโอเคเอาต่อไปเจ้าของยังไม่ได้กินเลย
ลองดู
เอา
ลองดูฝีมือตัวเอง
ไก่ กับเส้น แม่งร้อนแบบร้อนละอุ อ๋อนี่นะจ๊ะ
เห็นหน้าหมีตอนสายหน้า
เผ็ดนะ โอเคหนึ่งสอง
เป็นหวัดเดินเห็นหมีด้วย
อืม โอ้ยโคตรเผ็ดเลยเฮ้ยเผ็ดจริง เฮ้ย ไม่ได้อยู่ว่ะแต่มันเผ็ดนะมันเผ็ดอะเผ็ดมากเดียว เอ้ยละกล้อง มันสู้ขนาดนี้อร่อยอร่อยเฮ้ยมันเผ็ดดิ โอเค ก็ถือว่ามันเข้ากันได้นะ
ผมว่าผมว่าให้คะแนนเต็มสิบใช่ไหม ผมให้ให้เจ็ด
อืมอ๋อมันยังไม่ถูกใจอะ
ประมาณเจ็ด ใช่
โอเคก็ ขอบคุณนะครับที่ดูจนจบครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามที่ช่องตั้งทีวีอย่าลืมนะกิจกรรมท้ายคลิป ห้ารางวัลแจกมาม่าเกาหลีแชร์คลิปนี้ในที่สาธารณะนะครับแล้วก็เมนไว้ด้วย แล้วก็รางวัลใหญ่ใครเม้นคลิปนี้เป็นคนสุดท้ายของวันที่ อีกใครเม้นใครเม้นเป็นคนสุดท้ายของวันพรุ่งนี้ตอนหกโมงเย็นได้ไปเลยมาม่าเกาหลีซองธรรมดาห้าซองโอเคไว้เจอกันคลิปหน้า ดีจ้า